จบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบห้า ของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลทำได้ค่ะทุกคน บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ถล่มรังผึ้งไปเลยจ้า วันนี้โมซาลาห์กลับมาได้ถูกเวลามากแล้วกลับมาเนี่ย ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งให้กับทีมเลยนะคะ เกมนี้ถึงแม้ว่าจะชนะแต่ดีใจได้ไม่สุดนะคะ มันรู้สึกหน่วงๆยังไงบอกไม่ถูกนะ ยิงต้องสี่ลูกนะคะ แต่ต้องแลกมากับอาการบาดเจ็บของเดียโกโชตาแล้วก็เคอร์ติสโจน บอกเลยว่าไม่คุ้มค่ะ ในรายของโชต้านี่น่าจะหนักเลยนะคะ สังเวยบ้องอาถรรพ์ที่แท้ทรูค่ะ แล้วก็มีอีกรายนะคะสำหรับดาวินนูนเยสต้องมารอลุ้นกันว่าเจ็บเพิ่มไปอีกหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกัน ไม่รู้ว่าทำไมอุปสรรคของลิเวอร์พูลมันเยอะแยะขนาดนี้ เพราะว่าก่อนเกมนะคะ ก็มีอลิซงเบเกอร์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะคะ เกมนี้ก็เลยจะต้องใช้เป็นควินคิเลอร์เฝ้าเสาแทนสำหรับรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงทางด้านของลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม นะคะ เป็นเคเลเฮอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายวันนี้ได้โรเบอร์สันมาประจำการเป็นตัวจริงในนัดนี้นะคะ แบ็กขวาเป็นแบดลีย์ที่ลงมาแทนเทนที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้เป็นฟันไดจับคู่กับโกนาเต้ค่ะ สามด้านกลางเป็นเทพเคอร์ติสโจน เอนโด แล้วก็แม็กอลิเตอร์ สามประสานด้านหน้าวันนี้เป็นดีอาร์ตนูนเยส แล้วก็โชต้าค่ะก่อนอื่นค่ะแวะมาขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะคะสำหรับ Suzuki ที่จัดแคมเปญสุดพิเศษ Platinum Deal ออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือจะรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆก็ได้ สนใจแคมเปญนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะเปิดเกมมานะคะก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดค่ะที่มาสร้างเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลเลยนะคะ ซึ่งจังหวะยิงเขาก็เยอะมากๆเลย แต่ก็ไม่สามารถเป็นประตูได้ ซึ่งลิเวอร์พูลก็สามารถฉกฉวยโอกาสได้ดีค่ะ จนมาถึงในนาทีที่ สามสิบ เนี่ยแหละค่ะลิเวอร์พูลก็ต้องมาเสียเทพเคอร์ติสโจนไป คือนางได้รับอาการบาดเจ็บนะคะ จนต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วก็เอากาเวนแบกเข้ามาแทนค่ะช่วงนาทีที่ สามสิบห้า ค่ะลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากดาวินนูนเยสค่ะทุกคน ลูกนี้คือแบบไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่ามันจะเข้าคือลูกมันสวยมาก ก็เป็นจังหวะที่โชต้ามงชงให้กับดาวิน ดาวินเข้ามาชิปค่ะ ชิปบอลหายเข้าประตูไปเลยคือแบบลูกนี้ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่ามันจะเข้านะคะ ไม่ชนเสา ไม่ชนคาน มันเข้าไปได้ยังไงก่อน คือง่ายๆ ลูกง่ายๆนี่คือไม่นะคะ ชอบลูกยากๆ หืม สุดอะลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำสำเร็จนะคะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาถึงช่วงนาทีที่ สี่สิบ สิบสี่ นะคะ โอ้โห เหมือนเอามีดมากรีดหัวใจเด็กหงส์เลยอะ ดิโอโก้โชต้าค่ะ ได้รับอาการบาดเจ็บนะคะ จะต้องหามออกนอกสนามกันไปเลย ก็เป็นจังหวะที่โชต้าถูกนอกาดล้มมาทับนะคะ เป็นจังหวะที่ปะทะกันพอดี ทำให้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะต้องส่งโมเมดซาร่าลงสนามแทนนะคะ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยแลกกับอาการบาดเจ็บของสองผู้เล่นนั่นเองค่ะ และเปิดครึ่งหลังมาค่ะ เยอร์เกนคล็อปก็ได้เปลี่ยนตัวนูนเยสออกนะคะ แล้วก็ให้กักโปเข้ามาแทน หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ย นูนเยสกำลังทำผลงานได้ดี จะเปลี่ยนออกทำไมใช่ไหมคะ ล่าสุดทางด้านคล็อปก็บอกว่านูนเยสเนี่ยเหมือนมีอาการแปลกๆบางอย่างนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้รับอาการบาดเจ็บหรือเปล่า คล็อปก็เลยตัดสินใจที่จะเซฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงรอการอัปเดตอาการของนูนเยสกันอีกทีหนึ่งขอให้ไม่เจ็บนะ พอแล้วค่ะ สองคนก็เพียงพอแล้วในเกมนี้ หลังจากที่โมซาร่านะคะ ถูกเปลี่ยนมาในช่วงท้ายครึ่งหลังนะ แม้จะยังต้องเคาะสนิมอยู่บ้างในบางจังหวะนะคะ แต่พอเขาลงมาปุ๊บก็สร้าง Impact ให้กับทีมได้ทันทีเลย คือปั่นป่วนแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดได้ดีมากๆ ก่อนที่จะมาถึงในนาทีที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ก็เป็นบังโมเมซาร่าของพวกเราเนี่ยแหละ จ่ายให้แม็กอลิเตอร์นะคะทำประตูที่สองให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จ และลูกนี้ก็เป็นประตูที่สองของแม็กอลิเตอร์ในฤดูกาลนี้ด้วยนะ ลูกสองบังโมจ่ายไปแล้ว ลูกสามขอยิงเองเลยค่ะ ในนาทีที่ หกสิบแปด นะคะ ก็เป็นโมเมดซาลาค่ะที่ยิงให้ลิเวอร์พูลนำห่างไปเป็น สาม ประตูต่อศูนย์นะคะ ลูกนี้แอสซิสต์โดยกักโปค่ะ จนมาถึงในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ทางด้านของอีวานโทนี่นะคะ ก็มาทำประตูตีไข่แตกให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้สำเร็จ ก็เป็นลูกยิงซ้ำจากจังหวะที่เคเลเฮอร์เซฟลูกยิงของเลกิลอนนะคะทำให้เบรนท์ฟอร์ดตามมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สาม และลิเวอร์พูลก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ ลูกสี่ต้องมานะคะ จนมาถึงในนาทีที่ แปดสิบหก ค่ะ ลุยดีอาร์จ่ายบอลสุดสวยให้กับโคดี้กักโป ยิงไม่พลาดค่ะ ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และก็จบกันไปด้วยสกอร์นี้ สำหรับหลังเกมค่ะ ก็ได้รับรายงานจากเอียนดอยนะคะ นักข่าวสายหงส์รายงานถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะคะ ทางด้านของเคอร์ติสโจนเนี่ยต้องใส่เครื่องป้องกันที่เท้า แล้วก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเดินนะคะ รวมไปถึงทางด้านของดิโอโกโชตาด้วยที่ต้องใส่เครื่องป้องกันที่เข่าแล้วก็ใช้ไม้เท้า แต่ทางด้านดาร์วินนูนเยสค่ะ เดินชิลๆดูไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรใดๆนะคะ ยังไงก็ต้องรอผลสแกนอีกทีหนึ่งสำหรับ สาม คนนี้ และสำหรับ top three ค่ะ ทีมลุ้นแชมป์หัวตาราง สาม ทีมก็แข่งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคู่สี่ทุ่มก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลค่ะ บุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ ห้า ประตูต่อศูนย์พี่เขาก็ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ โหดเกิน ช่วงนี้ยิงโหดจัดค่ะ ยิงเยอะ สอง นัดซัดไป สิบเอ็ด ลูกแล้วก็ไม่เสียสักประตูเลยส่วนทางด้านคู่ดึกนะคะ เที่ยงคืนครึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ที่เปิดบ้านเสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเชลซีจะต้านเขาอยู่อ่ะ เออ สุดยอดมากค่ะ วันนี้ก็คือรักสเตอร์ลิงเป็นพิเศษนะคะ เด็กหง ทำให้ตอนนี้ค่ะ ตารางคะแนนลิเวอร์พูลดำรงเป็นจ่าฝูงแบบเต็มตัวเลยนะคะ หลังจากที่ซิตี้ก็พลาดเสมอให้กับเชลซีตอนนี้ลิเวอร์พูลนำห่างอันดับสองอย่างอาร์เซนอล สอง แต้ม และนำห่างจากอันดับสามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ แต้ม โดยซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด เอาเป็นว่าการขับเคี่ยวแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันสุดๆไปเลยค่ะ ห้ามพลาดเลยสักนัด เพราะว่าถ้าทีมไหนพลาดก็คือแทบจะเสียโอกาสลุ้นแชมป์ไปได้เลยอ่ะ อื้อหือน่าติดตามมากๆเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะเป็นของใครนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกมหน้านะคะ คืนวันพุธค่ะ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะ ยังไงก็เอาใจช่วยทีมรักของเรา แล้วก็ขอให้นักเตะไม่มีใครเจ็บเพิ่ม แล้วตัวที่เจ็บไปก็ขอให้กลับมาไวๆ ขอให้ไม่เจ็บหนักนะคะ <sighs> ความรู้สึกชนะแบบหน่วงๆจริงๆวันนี้